ตึงมือมากเลยอ่ะนะครับผมอย่างว่ารถใหม่เนาะใหม่แม่งสามหมื่นใช้งานมันน้อยอ่ะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับผมนะรถรอปล่อยรอเตรียมบิ้วเยอะมากเลยนะแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่ครับผมแต่วันนี้ผมจะพาไปดูรถกระบะตอนเดียวสภาพโคตรสวยสีเดิมๆบางๆและที่สำคัญไมล์โคตรน้อยคันนี้เลยเป็น Toyota Revo ล็อกโคหรือว่าหน้าหมูป่านั่นเองครับผมนะเป็นตัวรถสีบรอนซ์กระจังหน้าดำครับผมนะคันนี้สวยๆเลยปีใหม่ๆไลนง liner ไม่เคยมีคนของหนักนะเป็นตัว Z Edition ด้วยเห็นไหมดูตอนลึกได้เลยนะครับผมนะ เอออันนี้เพิ่งมาเพิ่งมานะครับยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ clean เลยนะจ๊ะนะครับกันชนหลังก็มีมาให้ครับผมสภาพโดยรวมกิ๊บๆเลยชนหนักพลิกคว่ำมีไหมเดี๋ยวผมพามาดูเริ่มกันจากตะเข็บก่อนเลยเม็ดอาร์ทุกอย่างมาจากตั้งแต่โรงงานเลยครับผมสวยๆไหมถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำไอ้ไอ้เม็ดอาร์พวกเนี้ยบี้เบอร์หมดแล้วนะไม่มีหรอกสภาพเนี้ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมนะไม่เคยไขประตูมาก่อนเลยไม่เคยโดนจูบมากันเถอะสภาพโดยรวมนะเบาะนงเบาะหนังเกียร์ธรรมดาจอเดิมเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไป test ได้หน่อยดีกว่าหน้าไมล์อยู่ สามหมื่นหน้าไมล์สามหมื่นนะครับผมไมล์อยู่สามหมื่นเจ็ดนะสำหรับหน้าไมล์เทกระบะตอนเดียวมีที่ไหนมีที่นี่แหละครับผมกฤษดามันเครื่องดีมากเลย Revo นะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับดีเซลนะตึงมือมากเลยอ่ะนะครับผมอย่างว่ารถใหม่เนาะใหม่แม่งสามหมื่นใช้งานมันน้อยอ่ะเออไม่ได้ไปดูห้องเครื่องยังยังใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องต่อแป๊บนึงนะขอหาที่ร่มๆก่อนได้ไหมตอนนี้ร้อนมากเลยนะร้อนทั้งสี่สิบกว่าองศาได้มั้งนี่สภาพรวมสวยนะให้ดูทีละจุดในจอเป็นจอ touch screen นะครับลูกค้านะจะต่อบลูทงบลูทูธก็เสียบนี่เอาได้เลยนะมี ยู เอส บี มีบลูทูธทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยแอร์เป็น manual อยู่เกียร์เป็นหก speed นะครับผมนะห้องเครื่องสภาพแห้งๆครับอันดับแรกมานี่เลยครับผมโฉบเข้ามาที่น็อตเลยนะน็อตนี่น็อตไม่เคยขยับครับผมนะเคยมีขยับมันจะมีรอยคมนะอันนี้ยังมนๆอยู่เลยครับผมนะไล่มาเรื่อยๆครับผมไม่เคยมีใครยงใครไม่เคยมีน็อตไขมาก่อนเลยครับใหม่ๆครับผมคานเดิมคานเดิมหมดอยู่ทุกจุดนะอันนี้ R นะครับผมนะอันนี้ L เห็นไหมถ้าเคยโดนชนหนักพลิกคว่ำหรืออะไรก็ตามแต่ไอ้ตรงความกลมอ่ะมันจะไม่มีความกลมแล้วความมนก็จะไม่มีความมนละนะทุกอย่างอยู่ครบนะแผ่นกันความร้อนก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมเพจเดิมอยู่ครบอ่ะเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าใครกำลังหารถกระบะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคบสี่ประตูยกสูงรถเชิงพาณิชย์หรือรวมไปถึงรถตู้นะครับผมนะที่กฤษฎากู๊ดคาร์มีให้เลือกทุกประเภทนะครับผมนะตามหารถอะไรกันอยู่เข้ามาหาได้เลยรับรองเลยว่ามาที่นี่เป็นนี่แน่นอนจบครบที่เดียวครับผมนะเราพบกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ